สวัสดีค่ะ ท่านทราบไหมคะว่า ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเริ่มใช้เมื่อไหร่ ใครมีหน้าที่เสียภาษี และจัดเก็บภาษีอย่างไร ดิฉันมีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แจ้งให้ท่านทราบค่ะ พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ผู้เสียภาษี คือ บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง หรือผู้ครอบครอง ทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง อันเป็นทรัพย์สินของรัฐ ในแต่ละปี พนักงานสำรวจจะดำเนินการสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง การใช้ประโยชน์ และรายละเอียดอื่นที่จำเป็นต่อการประเมินภาษี หลังจากการสำรวจ สำนักงานเขตบางคอแหลม จะจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อปิดประกาศ และจัดส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้แก่เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นๆทราบ กรณีบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง บัญชีรายการห้องชุดไม่ถูกต้อง เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของกรรมสิทธิ์ห้องชุด ยื่นคำร้องขอแก้ไขบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง บัญชีรายการห้องชุด ซึ่งพนักงานสำรวจจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำร้องอีกครั้ง ท่านสามารถยื่นคำร้องขอแก้ไขบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง บัญชีรายการห้องชุด ได้ที่ ชั้น สาม ฝ่ายรายได้ สำนักงานเขตบางคอแหลม หรือยื่นคำร้องผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล อัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จัดเก็บในอัตราที่เป็นธรรมและเท่าเทียม โดยคิดจากมูลค่าที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และการใช้ประโยชน์ แบ่งประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังนี้ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัย ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อื่นนอกเหนือจากเกษตรกรรมและอยู่อาศัย เช่น พาณิชยกรรม ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่า หรือไม่ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ สำนักงานเขตบางคอแหลมจะประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ราคาประเมินทุนทรัพย์ของห้องชุด อัตราภาษีที่จัดเก็บ และรายละเอียดอื่นที่จำเป็นในการจัดเก็บภาษี สำนักงานเขตบางคอแหลมจะจัดส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ไปยังเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของกรรมสิทธิ์ห้องชุด ท่านสามารถชำระภาษีได้ที่สำนักงานเขตบางคอแหลม ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง และโมบายแบงกิ้ง กรณีผู้เสียภาษีไม่ชำระภาษีภายในเวลาที่กำหนด แต่ต่อมาได้ชำระภาษีก่อนจะได้รับหนังสือแจ้งเตือน ให้คิดเบี้ยปรับร้อยละสิบของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ กรณีผู้เสียภาษีมาชำระภาษีภายในเวลาที่กำหนดในหนังสือแจ้งเตือน ให้คิดเบี้ยปรับร้อยละยี่สิบของจำนวนภาษีค้างชำระ กรณีผู้เสียภาษีมาชำระภาษีภายหลังจากที่กำหนดในหนังสือแจ้งเตือน ให้คิดเบี้ยปรับร้อยละสี่สิบของจำนวนภาษีค้างชำระ นอกจากนี้ยังเสียเงินเพิ่มร้อยละหนึ่งต่อเดือนของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ โดยเศษของเดือนให้นับเป็นหนึ่งเดือน เพิ่มเพื่อน ราย Official ฝ่ายรายได้ สำนักงานเขตบางคอแหลม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและติดต่อสอบถาม หรือโทร ศูนย์ สอง สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ห้า ต่อ ห้าเก้าสองหนึ่ง ถึง ห้าเก้าสองสอง